สวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้จะมา พาทุกคนครับมาดู แบบหน้าอีกต้นหนึ่งที่ คิดว่าจะทำเป็นแนวแนวแบบสวนป่านะครับ เนี่ยฮะก็คือต้นนี้นะครับ นี่ ด้วยความที่ ต้นนี้เนี่ย มันเป็นรากจากรากเดียวเนาะที่มันแตกกลุ่มแตกกอออกมานะผมก็ไปขุด จากดินมาแหละนะเพราะว่ามัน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 ขึ้นที่ ที่สวนก็เลยขุดมาเห็นว่ามีกลุ่มกอดีพอขุดมาแล้วเนี่ยผมก็เลี้ยงเลี้ยงยาวไปก่อนก็ไม่ได้สนใจอะไรเลี้ยงเลี้ยงไปคือตัดตัดตัดเก็บบ้างนะตัดกิ่งเก็บบ้าง แล้วก็ปล่อยเลยปล่อยยาววันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ เดี๋ยวมาวิเคราะห์ทรงกันว่า อ่า เราจะทำสวนป่า เราจะมีมุมมองผมจะมีมุมมองยังไงเวลาทำสวนป่าต้นนี้นะครับ โอเค ทีนี้ ถ้าเราดูนะฮะ ตอนนี้เนี่ย ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ มันจะมีมันจะมีต้นหนึ่งต้นสอง ต้นที่สามเนี่ย ต้นเนี้ย เนี่ยต้นที่สาม ต้นนี้เขาจะแตกเป็นสอง เห็นไหม เขาจะแตกเป็นสอง สองต้น นะครับที่ที่เป็นง่ามอยู่ต้นนี้นะครับ เห็นนะนี่นี่ คือต้นหน้านี่บังอยู่ ต้นนี้บังอยู่ ต้นต้นนี้ก็บังอยู่คือข้างข้างในเนี่ยเขาจะแตกเป็นสองสองกิ่ง เนี่ยเนี่ย นี่กิ่งหนึ่ง อันนี้กิ่งหนึ่งนะครับเขาแตกเป็นสองกิ่ง ซึ่งมันจะบัง มันจะบังเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องตัด ตัวกิ่งที่บังออกไปนะครับต้องตัดกิ่งที่บังออกไป ตัวที่บังอยู่ก็จะตัดออกเลยนะครับ ทีนี้ผมจะดูผมจะดู ทรงก่อนเพราะว่ามันมีอยู่ห้ากิ่งเพื่อน อันนี้เขามีอยู่ห้ากิ่ง ผมจะดูทรงก่อนว่า มันควรจะไป กิ่งไหนควรจะไปกิ่งไหนนะ อืม จริงเดี๋ยวต้องยกเอาดินยกกระถางขึ้นมาแล้วเดี๋ยวไปซ้อนกระถาง ซ้อนกระถางแล้วก็เดี๋ยวเริ่ม เริ่มกระบวนการ คือจากที่ดูเนี่ย จากที่ดูนะเพื่อนๆจะเห็นว่า กิ่งใหญ่สุดเนี่ย เขาอยู่ปลายเลย เขาอยู่ปลายกิ่งสองกิ่งสามกิ่งสี่กิ่งห้ากิ่งสี่กับกิ่งห้าเนี่ยต้นสี่กับต้นที่ห้าเนี่ย เขาอยู่แยก นะเขาจะไม่ได้แบบเรียงแต่ทีนี้มันก็จะมีช่องไฟใช่ไหมตรงนี้ตรงกลาง ก็ไม่เป็นไรเรา เราไม่จำเป็นต้องเอา เอาต้น ต้นสูงสุดอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยนะครับทีนี้เนื่องจากเขากิ่งใหญ่ผมจะให้เขาเป็นต้นสูงสุด นะในในในส่วนป่ารากเดียว ห้าต้นนี้นะ เราก็จะให้ลดหลั่นลงไปจนถึงขวาสุด ขวามือผมนะขวาสุดตรงนี้ให้เป็นกิ่ง เตี้ยที่สุด ผมก็จะมาดู ลำดับแล้ว ผมจะมาดูลำดับแล้วว่า เป็นยังไงนะครับ โอเค อ่า ตอนนี้ ตอนนี้เนี่ย เขาแทง ค่อนข้าง ค่อนข้างค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดีจะมีปัญหา แค่กิ่งเดียว จะมีปัญหาแค่กิ่งเดียวที่ ที่สูง แค่ต้นเดียวที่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 จะสูงหน่อย ก็ ตัดเลยครับตัดลุ้นเอาเดี๋ยวเขาแตกเอง ตัดลุ้นไปเลย อันไหนที่แบบ เรา เราไม่เอาไว้เนี่ย หรือเราแบบมันสูงไปอะถึงถึงให้กิ่งมันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะไม่สวยครับเพื่อนๆเราก็ตัดลุ้นเอาเลย ก็ดีกว่าดีกว่าทำแบบไม่สวยนะครับ ตัดกิ่งที่ไม่จำเป็นออก เพื่อดูทรง นี่ก็มีสิทธิ์ปึ๊บเป็นต้น มุมกล้องมันจะอธิอธิบายยากมากครับเพื่อนๆมันจะอธิบายยากมาก เพราะว่า เพราะว่า ถ่ายคนเดียวเนาะแล้วก็ มันไม่มีคนจับให้นะครับ ก็เดี๋ยวดูดูตอนตอนจบได้ด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะ อันนี้ กิ่งปลายเขาไม่ขึ้นแล้วแหละ เราก็จะลองตัด ตัดกิ่งเขา เนี่ยครีมปากนกแก้วผมอะทำหายไปอันหนึ่งอะ มันเลยทำให้ทำงานยาก ยากพอสมควรนะครับ เพราะมันอันนี้มันครีมปากใหญ่ มันจะเข้าลำบากมาก ต้นสูงสุด ต้นสูงสุดผมกำลังดูว่ามันสูงเกินไปหรือเปล่า ต้นสูงสุด คิดว่าสูงไป ตัดเพื่อให้เขาแตกใหม่ครับ ทายาไว้ก่อนนะ อืม เราก็จะ เราก็จะเห็นภาพ คร่าวๆของสวนของสวนป่าที่เราจะเห็นนะฮะนี่สูงลงมาละเลียด เลียดลงมาเลยแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือตรงนี้ อีกสองต้น นะฮะก็จะกลายเป็นแบบ พุ่มในอนาคตนะจริงๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะรื้อ เดี๋ยวผมจะต้องรื้อ รื้อส่วนที่เป็น ดินเนี่ยออกบางส่วนแล้วผมจะเอาดิน ดินฐานเนี่ย ลงไปอีกนิดนึงด้วย นะเพื่อให้ เวลาทำงานอนาคตเนี่ยเราจะได้เห็นรากเขา บ้างด้วยนะครับเห็นรากเขาบ้างเพราะว่าอันนี้คือมัน มันถูก อยู่ หมมอยู่ใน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 ขุยมะพร้าวนะชั้นบนแล้วก็ข้างล่างก็คือดิน เนี่ยเขาจะเขาจะมีอีกระยะหนึ่งเลย กว่าจะถึงรากรากจริงเขาครับ หรือเราจะคุยดูรากก่อนก็ได้นะช่วงแรกนะครับคุยดูก่อนว่าทรงเขาจะเป็นยังไง นี่ผมไม่ได้คุยผมผมมองจากไม้มันก็น่าจะเป็นหน้านี้แหละ มันไม่น่าจะต้อง ลักษณะอื่นละ อ่า เห็นไหม เห็นหรือยัง พอเห็นความสวยหรือยัง บางคนก็ ใช้น้ำฉีดได้นะครับใช้น้ำฉีดได้รากฝอยเขาเยอะมาก รากฝอยเขาเยอะมาก ก็ เป็นสิ่งที่ดีครับรากฝอยเยอะๆสิ่งที่ดี อืม พอเอาดินออกเอารากออกมาเนี่ย เห็นเลยว่าอันนี้สูงไป ตัดเลยครับเดี๋ยวงอกใหม่ อันนี้สูงไปใช้เล่นตัวนี้ให้เล็กๆพอ นี่ให้แบบเป็นต้นเล็กๆที่ เลียดเลย นะผมจะเล่นให้เลียดเลย เดี๋ยวตรงนี้เป็นแผลตรงนี้เป็นแผลเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเก็บ เดี๋ยวเขางอกเก็บ ไอตัวเนื้อเยื่อเขาจะจะงอกเข้ามาเก็บเองเพราะว่ารากเขาสมบูรณ์รากฝอยเขาเยอะมากเลยนะฮะ นี่นะ ทีนี้ ก็ต้องริดใบครับ ริดใบออก เพราะว่าเรา เราสางรากเขา ไม่งั้นเขาจะเหี่ยว ริดใบออก ริดใบออกแล้วเสร็จแล้วก็จะดัดดัดทำทรงไว้บางกิ่งที่ดัดได้ พอดัดทำทรงเสร็จแล้วเราก็จะเอาดินใส่เข้าไปเหมือนเดิมในกระถางครับ จากนั้นเราก็จะเอาไว้ในที่ร่มครับจนกิ่งเขา แตกใบออกมาใหม่ แล้วเราก็จะเอาไว้ในที่
Our hearts beat to the city streets.
ที่มีแดด ต่อไปนะครับ
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
แล้วสองต้นเล็กๆตรงนี้ ผมจะรอให้เขาแตกกิ่งออกมาแล้วเราค่อยดัดต่อไป ต้นนี้มีกิ่งแล้วสองกิ่ง เดี๋ยวเราดัดไว้ ต้นนี้ก็มีกิ่งแล้วสองกิ่งดัดไว้ ต้นนี้ต้นใหญ่สุดก็รอแตกครับก็ส่วนใหญ่ผมจะใช้ลวดเก่านะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลวดเก่า ลวดเก่าเท่าที่มีครับ เพราะว่ามันพอดัดเสร็จปุ๊บผมก็คลายคลายออกแล้วก็เก็บไว้ไว้ใช้ต่อ ก็ใช้ได้เรื่อยๆครับก็ระวังตานะครับ ข้อตา ถึงแม้เราจะเอาใบออกแล้ว อย่าให้เขาทับข้อตา เวลาพัน ไม่งั้นใบเขาจะเจริญไม่ได้นะครับ ไปบังข้อตาเขาแล้วก็กิ่งเขาก็จะไม่มีอาหารเลี้ยงไง เขาก็จะทำกิ่งใหม่ออกมาอีก มันจะโตช้า นี่ผมจะให้อันนี้เป็นกิ่งออกมา เพื่อเพื่อให้มีมิติซ้อนกับกิ่ง เดี๋ยวเขาจะแตกออกมา ต้นเล็กๆเนี่ยพวกเนี้ยเขาจะแตกออกมา เราก็จะให้เป็นกิ่งซ้อนๆ ส่วนลำต้น กิ่งต้นก็ให้เขาตรงๆนี้แหละ เอียงๆ อาจจะบังกันนิดหน่อยแต่ไม่มีปัญหา ดูสภาพลำต้นข้างล่างไม่บังกัน ก็ใช้ได้แล้ว สภาพลำต้นข้างล่างไม่ไม่ไม่บังกันนะฮะ นี่ก็จัดไว้ประมาณนี้ จัดไว้ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาดินใส่แล้วเราก็จะยกยกเข้ามาหน่อยนึง เพื่อให้เราจัดการในอนาคตง่ายๆนะครับ เหมือนเขาเราตอนเดี๋ยวพอเสร็จเนี่ยเราจะโชว์รากเขาด้วยนิดนึง โชว์รากเลย เวลาจัด จะได้เห็นราก โยงโยงนิดๆนะโยงโยงนิดๆ
Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
อ่ะ รากมันยาว เดี๋ยวเอาดินออก เอาเขาเข้าไป ประมาณนี้ ผมจะวางเขาประมาณนี้ ก็เอาดินใส่เข้าไป ต้นนี้เดี๋ยวจะโชว์รากเขาเยอะหน่อยเพราะว่า ข้างบนอ่ะคือบอกตรงๆเลยว่าไม่มั่นใจว่าจะคดเคี้ยวเอี้ยวงอให้มันแบบ ดูเด่นเฉพาะข้างบนได้หรือเปล่า ถ้ามันไม่เด่นเฉพาะข้างบนเนี่ย ผมจะโชว์รากให้เยอะเลย นะผมจะโชว์ราก ซึ่งถ้าเราจะเล่นโชว์รากนะครับ คือ ถ้าเราจะเล่นโชว์รากแล้วเรา เราให้เห็นโครงรากที่เราจะโชว์ไว้ คร่าวๆนะอาจจะไม่ต้องแบบ ทั้งหมดนะครับ มันจะดีมันจะดีกว่าที่เราปิดไว้หมดบางทีเราจะไม่เห็นแล้วเรามันจะไม่ได้อารมณ์เวลาดัด มันจะไม่ได้รู้ว่า เอ้ยเราต้องดัดกิ่งเข้าไปทางไหนให้เข้ากับรากอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น แต่ก็ โชว์หมดก็ไม่ได้เพราะว่าเราก็ต้องการเลี้ยงรากให้เขาสวยด้วยเพราะเราก็จะโชว์รากเขาใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะ กึ่งๆก็คือให้เห็นโคนเห็นอะไรไว้บ้างว่า เออฉันจะเล่นประมาณนี้ เวลาเราดัดเราจะได้รู้ว่าอ๋อ บางทีแบบมันมันจำได้ตอนเนี้ยแต่โอ้โหมีเป็นร้อยต้นอะ เวลาเราเล่นนะครับ เวลาเรามาเจอเขาอีกที นับเวลาเป็นปีบางที บางทีก็สี่ห้าเดือนเนี่ยจำเขาไม่ได้หรอกครับ นี่รากฝอยเขาเยอะผมจะตัดรากฝอยเขาออก เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็แห้งอยู่ดีถ้าเราโชว์รากเขาขึ้นมานะ พวกนี้เขาจะแห้งอยู่ดี ตัดเฉพาะรากฝอยข้างบนบนนะ ทีนี้เราจะได้เห็น ของจริงแล้วว่า เขาควรจะ มีลักษณะหน้าตาเป็นยังไง โคนเคิร์นเนี่ยถูๆขัดๆเนี่ย ให้เป็นแผลนิดๆก็ได้นะครับ แล้วเขาจะ สร้าง สร้างเปลือกสร้างอะไรมาใหม่เนี่ยเขาจะทำให้ดูให้ดูเก่าครับ บางคนเอาใช้คัตเตอร์ครับ คัตเตอร์ผมก็ใช้เนี่ยใช้ลวดใช้อะไรใช้อะไรที่มีขัดขัดให้เขาเป็นแผลๆนิดๆนิดๆแล้วบวมขึ้นมา หรือบางบางเจ้าเขาอยากให้เป็นแผลลึกก็ใช้คัตเตอร์กรีด กรีดเป็นรอย ที่ต้องการได้ มันจะงามประมาณนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหม จะดูเก่าแก่ไปเลยเห็นนะครับเนี่ยทีแรกที่ผมพูดเนี่ย เพื่อนๆจะไม่เห็นไม่เห็นภาพใช่ไหมแต่พอ พอตัด ออกนะครับ ตัดออกแล้วขูดดินออกเนี่ยครับ จะเห็นเลยว่า รากเขาเนี่ยมีความ เก่า มีความสวย นะฮะพอจะสวยอันนี้ข้างหลังเห็นนะ นี่ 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 ประมาณนี้ อ่ะ นี่ นะฮะเราเราก็เลี้ยงเขาต่อไปเสร็จแล้วเราก็เอาค่อยเอาเขาขึ้นมาในไว้ในกระถางเล็กๆพอรดน้ำเนี่ยเดี๋ยวดินเขาจะยุบลงไปอีก ก็จบกันไปหนึ่งต้นนะครับสำหรับป่ารากเดียวครับป่ารากเดียว แบบห้าต้น นะก็เดี๋ยว คงมี พัฒนาการพัฒนาการคงมีพัฒนาการของเขาอีกเรื่อยๆนะต้นนี้นะครับก็อย่าลืมติดตามกันก็แล้วกัน จะกี่เดือนกี่ปีก็ว่ากันไปแต่ถ้าเขาพร้อมผมก็จะเอามาถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะว่าเขาเติบโตกันเป็นยังไงก็ติดตามไปด้วยกันนะครับกับช่องเล็กๆฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยมีอะไรดีๆเดี๋ยวก็จะเอามา นำเสนอกันต่อไปเรื่อยๆแหละนะครับ ก็สำหรับช่องเล็กๆก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ